นี่พี่น้องแซ่บๆเลย บ่ได้กินโดนนะเพิ่งมีพี่น้อง เกี่ยงตับพี่น้อง เมนูเด็ดของลุงสันต์พาแซ่บพี่น้อง เทิงเบ็ดเทิงแซ่บพี่น้องก้อยลิ้นใส่บักลิ้นฟ้า สวัสดีครับ ลุงสันต์พาแซ่บมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว มื้อนี้ลุงสันต์สิพาพี่พาน้องมากิน ก้อยบักลิ้นไม้พี่น้อง ใส่กันกับลิ้นพี่น้อง แซ่บๆกับลุงสันต์พาแซ่บคือเก่าพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องลุงสันต์เตรียมมาแล้วนี่หอม แล้วก็พริกป่นอายิโนะโมะโตะ ข้าวคั่วพี่น้อง ปลาแดกตราเอ็มของคือเก่าพี่น้อง ที่ลุงสันต์สิเริ่มหั่นนี่พี่น้องมาเลย หั่นลิ้นก่อน พี่น้องกำลังหั่น พอแล้วเนาะ เอาไว้เลย แซ่บๆกับลุงสันต์พี่น้อง ก้อยบักลิ้นไม้ใส่ลิ้นพี่น้อง จะอันใดที่แซ่บกว่ากัน เขาจะบอกเลย หั่นบักลิ้นไม้พี่น้อง บักลิ้นไม้หรือว่าบักลิ้นฟ้าพี่น้อง โอ้พี่น้อง ดูล่ะ บักลิ้นฟ้าหรือว่าบักลิ้นไม้ หลังจากลุงสันต์หั่นแล้วพี่น้อง ใส่ไอ้พริกก่อนเลยพี่น้อง ใส่กัน ใส่พริกก่อนเลยพี่น้อง ใส่หลายเผ็ดหลายเพิ่นว่า บ่ใส่บ่เผ็ด แป้งนัวพี่น้อง ข้าวคั่ว คั่วเองพี่น้อง ข้าวคั่วนะ ไปไตพอพี่น้องใส่ไปจักหน่อย ใส่บักนาวไปเนาะ แซ่บๆครับลุงสันพี่น้อง ก้อยลิ้นใส่บักลิ้นฟ้าพี่น้อง แค่นั้นตัดเลยพี่น้องนะ เสียงปลา หอมที่เตรียมไว้อยู่ใส่ไปเลย แซ่บๆ สวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งพี่น้อง ลุงสันต์พาแซ่บพาพี่พาน้องมาแซ่บๆพี่น้อง มื้อนี้ลุงสันได้ก้อยลิ้นใส่หมากลิ้นฟ้าหรือว่าหมากลิ้นไม้พี่น้อง ผักแกล้มก็หลายอย่างกันพี่น้องบ่ว่าจะเป็นผักมิก มะเขือหำแหล่มะเขือหำลาย ต้นหอมพี่น้องใบโหระพา กะหล่ำน้อยๆพี่น้อง ผักแพงพี่น้อง เขาก็เอามาขายซ้ำนี่พี่น้อง แซ่บๆกับลุงสันต์พาแซ่บคือเก่าเลยพี่น้อง บ่หลายอย่างห่างมันนั่นได้กินพี่น้อง เอาเลยพี่น้องเนาะแซ่บๆกับลุงสันต์พาแซ่บคือเก่า เขาคั่วเองเลยพี่น้องเฮ็ดเองเลยมื้อนี้ แซ่บๆกับลุงสัน มาเด้อพี่น้อง FC เก่า FC ใหม่ของลุงสันต์พาแซ่บ ไผพาได้กินพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน จังซี่เลยพี่น้อง เพิ่มอีก พี่น้อง <coughs> แซ่บหลายพี่น้อง คำนี้พี่น้องเพื่อ FC ของลุงสันพาแซ่บ คือทำได้พี่น้อง ลืมบอกพี่น้องว่าลิ้นหยังพี่น้องลิ้นหมูพี่น้องไม่เป็นลิ้นงัวนะ ก้อยมันฟ้าใส่ลิ้นหมู ตอนแรกลุงท่านว่าสิย่างเอาพี่น้อง แต่ว่าไม่มีเวลาพอพี่น้อง มันติดการที่งานเดี๋ยวมันหมื่นมันคำก็เลย ต้มเลย พี่น้อง พังมิกพี่น้อง ปุ่นกรุ๊บหน่อยพี่น้องเนาะ ผักกระไรพี่น้อง จะกินผักยังไงก่อนพี่น้องมันจะ มัก มะเขือก็ กรอบดีพี่น้อง นี่พี่น้องแซ่บๆเลย เมนูนี่พี่น้องไปซื้อกินบ่มีขายเด้พี่น้อง อยากกินจากร่อง คิดกินเองพี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้อง บ่ได้กินโดนนะเพิ่มอีกพี่น้อง ยำหินพี่น้องเอามาเลย กระดูกห่อขี้หินพี่น้อง กินเพิ่มอีกกินฮอดบ้านพี่น้อง จะข้าวจะกินพี่น้อง ลองหัวลองห้องนี่พอพะมิกเนี่ยเก็บมาก็ปนกบหน่อย หรือว่าปลาใส่เบ็ดกบตัวกินพี่น้อง เนี่ยพะมิกมานำน้ำมันเสา กับผักกระแยง พี่น้อง เด็ดเลยพี่น้อง เกียงตับพี่น้อง เมนูเด็ดของลุงสันพาแซ่บพี่น้อง เทิงเบ็ดเทิงแซ่บพี่น้องก้อยลิ้นใส่บักลิ้นฟ้า อย่าลืมพี่น้องเด้อ ลุงสันพาแซ่บ ว่าจะเป็นทางเพจหรือว่าทาง YouTube พี่น้อง มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้กับลุงสันพาแซ่บเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงสันพาแซ่บพี่น้อง กดติดตามไปพี่น้อง กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไว้พี่น้องว่าคลิปหน้าลุงสันสิพากินหยังพาแซ่บหยังพี่น้อง คลิปนี้ เก่าเท่านี้พี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ